ตามประมวลกฎหมายอาญาและเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดย รู้แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เดี๋ยวเป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับ ยังไม่เคยถูกจับกุมในคดีนี้มาก่อน
ไม่เคยครับ
นะครับ
ตอนนี้เราก็จะมีประมาณ 400 เตียงที่รับเฉพาะผู้ชาย ก็คือคัดกรองมาจาก 700 ปีเสร็จแล้วก็ส่งมาที่นี่นะครับ ก็คือที่ศูนย์กาญจนามหาลัยแม่โจ้นะครับ
สำหรับใครที่อยากล็อกดาวน์นะฮะดูห้างสรรพสินค้า ในตัวเมืองเชียงใหม่ซะก่อน ขนาดไม่ล็อกดาวน์ ก็ล็อกดาวน์ด้วยตัวของมันเอง
ทำหาอะไรมึงก็ด่าหมดอ่ะ มึงไม่ปรับตัวไง เขาเป็นเหมือนกันทั้งโลกอ่ะ มึงไม่แข็งแกร่งอ่ะ มึงมันขี้เปียกพวกมึงอ่ะ
สิ่งที่พวกเราจะทำตอนนี้ประชาชนจะทำตอนนี้ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดมาแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตรัฐบาลทำถูกหรือยังถูกแล้วเขาใช้หลักอะไรเบาไปหาหนักตอนนี้สถานการณ์เพิ่มสูงขึ้นก็เพิ่มลำดับขึ้น นะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องมีการปิดประเทศมันปิดอยู่แล้วไงประเทศคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าอยู่แล้วประเทศ ยกเว้นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่มีความประสงค์เข้ามาก็ต้องทำการกักโรค ตอนนี้เรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงนะครับสรุปก็คือยังไม่ให้เข้ามานะครับพอยังไม่ให้เข้ามาต้องเป็นยังไงต่อไปต้องรอไปก่อนไง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มาอยู่นอกสถานที่กัน วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงหนีไม่พ้นประเด็นที่มีข่าวตลอดทั้งวันที่ผ่านมาว่าจะมีการล็อกดาวน์ นะครับในพื้นที่สีแดง นายกก็จะมีการจ่อยกระดับนะฮะประเด็นที่ผมถูกถามก็คือว่าตกลงสิ่งรัฐบาลจะทำเนี่ยเป็นเรื่องผิด หรือเป็นเรื่องถูกเรื่องของการล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตามประมวลกฎหมายอาญาและเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดย รู้แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เดี๋ยวเป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับ ยังไม่เคยถูกจับกุมในคดีนี้มาก่อน
ไม่เคยครับ
นะครับขออนุญาตตรวจสอบบัตรประชาชนนิดนึงครับ
ขอบัตรประชาชนพี่หน่อย
ครับ
ครับ
น้องบัส
ครับ เอาตามขั้นตอนนะครับ นะครับคุณ
ขอบัตรประชาชน
พี่ถือหน่อยถือให้หน่อยถือให้หน่อย เดี๋ยวเขา
ที่มงคล
อันนี้เป็นหมายจับ
หมายจับเหรอ
เมื่อสักครู่ใช่ค่ะ
พี่มงคล
เจ้าหน้าที่ได้แสดง
ไม่
หมายจับนะคะ จากสภ.พานจังหวัดเชียงรายในคดี 112 กับนาย
แจ้งญาติครับ
มงคลหรือบาสนะคะ
ได้รับการรักษาเพื่อเจ็บป่วยแต่เดี๋ยวนะตอนนี้ขออนุญาตเชิญพี่มงคลเนี่ยไปสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินซึ่งเป็นสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะครับ ซึ่งเป็นสถานีตำรวจนครบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับงั้นขออนุญาตเชิญตัว คุณมงคลนะครับอันนี้ผมคืน นะครับ
น้องเก็บของสัมภาระ
หมายจับคดี
ค่ะคดี 112 จากสภ.พานจังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลสนามก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ได้โทรมาว่า กำลังมีวิกฤตเรื่องของจำนวนคนที่มีภาวะเสี่ยงนะครับที่เป็นโควิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าดูตามยอดของเชียงใหม่ละคิดว่าประมาณ 1,200 กว่าคนนะครับอันนั้นแม่โจ้ก็เลย ร่วม ด้วยช่วยกันนะครับในการแก้ปัญหาโควิดแล้วก็เราก็ดูจากสถานการณ์น้องๆนักศึกษาของแม่โจ้ตอนนี้14 กว่ารายที่ติดของโควิดเนี่ยนะฮะที่เป็นผลทางบวกเสร็จแล้วก็ วันนั้น มีอยู่2คนที่เดินทางไปที่700 ปีก็ไปรออยู่ประมาณเกือบครึ่งวันนะครับกว่าที่จะได้เตียงนอนอะไรต่างๆนะครับก็เลยดูว่าวิกฤตอย่างเงี้ยมันไม่ไหวแล้วก็เลยมหาลัยแม่โจ้ก็เลยรับว่าเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการแก้ปัญหาตอนนี้เราก็จะมีประมาณ400 เตียงที่รับเฉพาะผู้ชายก็คือคัดกรองมาจาก700 ปีเสร็จแล้วก็ส่งมาที่นี่นะครับก็คือที่ศูนย์กาญจนามหาลัยแม่โจ้นะครับในการที่จะดูแลเราก็ให้ คนที่มาเนี่ยนะฮะเสื้อผ้าอะไรต่างๆ14 วันที่เขาจะเตรียมมาเขาต้องเตรียมมาเองทั้ง14 วันแล้วไม่มีการซักให้นะครับแต่ว่าการที่มาอยู่ตรงนี้เราก็จะมีที่พักมีที่นอนอะไรต่างๆให้นะอาหารอะไรต่างๆทางจังหวัดก็จะส่งมาให้กับคนที่เป็นผู้ป่วยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางสาธารณสุขเมื่อกี้ก็ประชุมทั้งในอำเภอนะครับทาง สันทรายก็คือของโรงพยาบาลสันทรายแล้วก็ทางตำรวจนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มานั่งคุยกันทั้งหมดนะครับในการที่วางแผนเพื่อจะแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือในช่วงโควิดนี้ครับ
ครับทางมหาแม่โจ้นะครับ ให้ความทางญาติผู้ป่วยนะครับว่าลองยืนยันว่าเราจะดูแลลูกหลานของท่านหรือผู้บาดเจ็บของท่านเนี่ยยังไงบ้างครับ
ครับอันนั้นทางผู้ปกครองนะครับหรือว่าญาติพี่น้องก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับถ้ามาอยู่ในสถานที่โรงพยาบาลสนามของมหาลัยแม่โจ้หรือของจังหวัดเชียงใหม่เองเราก็จะดูแลเราไม่ต้องมาเยี่ยมนะครับเพราะว่าปกตินะการมาเยี่ยมในระยะอย่างนี้นะครับมันไม่ได้นะครับแต่สามารถที่จะไลน์คุยกันทางโทรศัพท์ครับอันนี้เราก็จะเพิ่มเรื่องของ Wi-Fi อะไรต่างๆสามารถที่จะคุยได้ใน400 กว่าคนเนี่ยนะครับ
สำหรับใครที่อยากล็อกดาวน์นะฮะดูห้างสรรพสินค้า ในตัวเมืองเชียงใหม่ซะก่อน ขนาดไม่ล็อกดาวน์ ก็ล็อกดาวน์ด้วยตัวของมันเองคนแทบไม่มีเดินเลยนะครับโล่ง สนิท ปิดกันเรียบ นั่นหมายความว่าล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะ นี่คือบรรยากาศตัวเมืองของเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น นี่คือวันที่บันทึกคลิปเนี่ยคือวันที่มีการ แพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็เป็นวันเดียวที่ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดิบพอดีถนนโล่ง นะครับบริเวณรอบคูเมืองแทบไม่มีคนไปเลย
เศรษฐกิจไม่ดี ด่า ขายของไม่ได้ ด่า โรคระบาด ด่า ปิดห้าง ปิดร้านเหล้า ด่า มาตรการเยียวยาช่วยเหลือ ด่า สร้างถนนหนทาง ด่า มึงด่าหมดอะ ทำหาอะไรมึงก็ด่าหมดอะ มึงไม่ปรับตัวไง เขาเป็นเหมือนกันทั้งโลกอะ มึงไม่แข็งแกร่งอะ มึงมันขี้เปียกพวกมึงอะ ไม่มีสมอง ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้นะ คือคนที่จะอยู่รอด อย่างพวกมึงอะอยู่กันไม่รอดหรอก เก่งแต่ด่า ด่าแม่งทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ วันนี้บอกว่าจะมารีวิวนะคะ สถานที่ที่เรามารักษาตัวกัน อันนี้จะเป็นเตียงของหนูเองนะคะ ชุดเครื่องนอนโตโต้ด้วยค่ะ เอามาบริจาคขอบคุณมากนะคะ นอนสบายมากเลย ต่อไปทุกเช้านะคะ เราจะต้องมาวัดความดันนะคะ แล้วก็วัดไข้ค่ะ แล้วก็วัดออกซิเจนในร่างกาย แล้วก็ส่งให้ทางโรงพยาบาลนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นของกินมีน้ำนะคะ มีข้าวเยอะแยะมากมายนะคะ ก็หน้าตาน่าทานนะคะ แต่รสชาติงั้นๆ ก็ขอบคุณมากนะคะ ส่วนตรงนี้ใครที่ติดกาแฟก็กินกาแฟไปเลย อันนี้ห้องน้ำค่ะ มี 10 ห้อง มี 2 ฝั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ห้องอาบน้ำ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวว่าชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้างในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ คลิปที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็ทานข้าวทานยาให้ตรงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นนิวทริไลท์นะคะ เป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินซีที่หวานทานอยู่นะคะ เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็นอนดูหนังฟังเพลงนะคะ ตามอัธยาศัยเลย
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ในกรุงเทพมหานคร ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่การแพร่ระบาดโควิด -19 เงียบเหงา นะครับเหงาไม่ใช่เหงาธรรมดาเหงามากผมเดินทางไปในบริเวณม่อนแจ่ม นะฮะเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เงียบเหงาเหงาเงียบสงัด นะครับทำไมล็อกดาวน์นะก็เหมือนล็อกดาวน์ นะครับสถานการณ์ตอนนี้โดยภาพรวม นะครับของประเทศเนี่ยรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ไม่ประกาศล็อกดาวน์แทบไม่มีผลเลยนะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 ทะลุ 1,000 คนทำให้เกิดการหวาดกลัวว่าตกลงโควิด -19 มาอยู่กับเราอีกนานไหม ตกลงสถานการณ์กำลังแย่ลงหรือเปล่า นะครับล่าสุดศบคก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่ทำการล็อกดาวน์นะครับในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่สีแดง นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีคำสั่งให้ ยกระดับขึ้นนะครับห้ามการประชุมห้ามจัดคอนเสิร์ตนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็สถานที่ราชการนะครับก็ใช้วิธีการ หยุดทำงานที่สถานที่บ้านเป็นของบ้านตัวเองคือ work from home โรงเรียนก็ใช้การเรียนออนไลน์เป็นการชั่วคราวไปก่อน นะครับส่วนห้างสรรพสินค้าก็ให้ปิด 3 ทุ่มตรงนะซึ่งเป็นการยกระดับของศบคสรุปมันถูกหรือไม่ถูกเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์กัน กระบวนการสังเคราะห์ นะครับอธิบายหุ้นส่วนย้ำนะหุ้นส่วนคงเข้าใจนะตั้งแต่แรกว่าเรายืนบนยุทธการหลักที่ยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูอยู่ในเฟสแรกพอเกิดเหตุกับเหตุอีกก็มากลับในเฟสแรก อยู่ในโหมดของป้องปราม การป้องปรามที่ผ่านมาแบ่งเป็น 3 ระยะระยะที่ 1 เราใช้วิธีการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิว ระยะที่ 2 เราใช้วิธีการเรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม นะครับรอบแรกก็ใช้ social sanction ด้วยประกอบกันไปนะครับใช้จากหนักแล้วก็มาหาเบานะครับในเฟสที่3นะครับรัฐบาลใช้วิธีการปิดสถานบริการนะครับคราวนี้ยกระดับด้วยการปิดห้างสรรพสินค้า3ทุ่มซึ่งปกติก็ปิดประมาณ 3-4 ทุ่มก็เลื่อนมา1ชั่วโมงนะครับร้านอาหารยังคงกินได้ตามปกติ นะครับแล้วก็ในส่วนของการประชุมนะครับเรื่องของคอนเสิร์ตตอนนี้ก็สั่งระงับนะครับยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งหลังจากที่ปิดสถานบริการ 41 จังหวัดในการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็มีรายงาน <coughs> นะครับว่าจะมีการปิดจังหวัดนะครับ ปิดเป็นเขตพื้นที่สีแดง นะครับสบคก็ยืนยันว่าการประกาศพื้นที่สีแดงเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของการแบ่งสีเท่านั้นว่าพื้นที่ไหนแบ่งสีอย่างไร นะครับในเชิงงานสังเคราะห์รัฐบาลถูกหรือยังทำถูกหรือยังถูกแล้วจำเป็นต้องมีการล็อกดาวน์มีการปิดประเทศอีกไหมตอนที่ประเทศปิดอยู่แล้ว ต้องมีการล็อกดาวน์จังหวัดห้ามคนเข้าออกจังหวัดอีกไหมไม่มีความจำเป็น ประเด็นที่น่าสนใจในเชิงงานสังเคราะห์ก็คือว่าทำไมเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในเชิงสถิติจำได้ไหมครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ในเชิงสถิติเนี่ยนะครับมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่8นะครับบางคนถามว่าตัวเลขมันคุณเอาสถิติมาจากไหนคือจากวันที่8 มาจนถึง 22นะครับนั่นหมายความว่าไม่เกินสิ้นเดือนเมษายนโควิด -19 จะเบาลงถ้าไม่มีการแพร่ระบาดเพิ่ม ยึดจากไหนจากสถิติตัวเลข14 วัน 8 ถึง 22 ตก 14 วันพอดีนั่นหมายความว่าในเชิงสถิติในแกประหว่างนี้เนี่ย นะครับโควิด -19 จะพุ่งสูงขึ้นอยู่ระหว่างจนถึงวันที่ 22 ทุกอย่างจะเบาลงหลังจากวันที่ 22 เป็นต้นไปแปลกใจไหมยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นเป็นพันรายไม่ต้องแปลกใจ นะครับ สิ่งที่พวกเราจะทำตอนนี้ประชาชนจะทำตอนนี้ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดมาแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตรัฐบาลทำถูกหรือยังถูกแล้วเขาใช้หลักอะไรเบาไปหาหนักตอนนี้สถานการณ์เพิ่มสูงขึ้นก็เพิ่มลำดับขึ้น นะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องมีการปิดประเทศมันปิดอยู่แล้วไงประเทศคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าอยู่แล้วประเทศ ยกเว้นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่มีความประสงค์เข้ามาก็ต้องทำการกักโรค ตอนนี้เรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงนะครับสรุปก็คือยังไม่ให้เข้ามานะครับพอยังไม่ให้เข้ามาต้องเป็นยังไงต่อไปต้องรอไปก่อนไงอันนี้สิ่งที่พวกเราควรรู้ต้องรอไปก่อน รออีกนานไหมจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นวัคซีนเป็นยังไงเริ่มเข้ามาแล้วนะครับมีเพิ่มเติมเข้ามาจากจีนจากอังกฤษนะฮะอังกฤษมาก่อนแล้วปัญหาลิ่มเลือดอุดตันก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับแต่วัคซีนผมเรียนย้ำวัคซีนที่ดีที่สุดที่มีณปัจจุบันผลิตออกมาแหละเป็นวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันฉีดเข็มเดียวจบ นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยต้องฉีดเข็มแรกไปก่อนเพื่อกระตุ้นนะครับเพื่อในเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นในร่างกายจากนั้นก็ถึงจะฉีดเข็มที่2เข้าไปแต่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยจะแก้ปัญหาในภาพรวมได้ทั้งหมด ปัญหาภาพรวม นะครับสำหรับวัคซีนโควิด -19 เราเกิดความเข้าใจมากขึ้นมีการเถียงกันไปมานักการเมืองฝั่งฝ่ายค้าน โดยเฉพาะฝั่งพรรคสีส้มก็พยายามโจมตีรัฐบาลใช้วาทกรรมใส่ร้ายป้ายสี นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 และโจมตีวัคซีนของจีนอย่างหนักซึ่งแน่นอนนะนักการเมืองเหล่านี้ในอนาคต จะต้องมีปัญหากับจีนโดยเฉพาะการเดินทางไปยังประเทศจีนนะครับที่ผ่านมาบทเรียนที่สำคัญนะ การตัดสิทธิพิเศษหลายกรณีและการไม่สั่งสินค้าจากจีนมายังเจ้าพ่อสีส้มคงเป็นคำตอบนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นักการเมืองที่ต่อต้านวัคซีนของจีนโดยหารู้ไม่ว่านะครับเป็นการต่อสู้ในเรื่องของการขายวัคซีนซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างยุโรปวัคซีนของยุโรปและวัคซีนของจีนเขาใช้ข่าวในการต่อต้านแต่นักการเมืองคนไทยเนี่ยไม่มีความรู้ไปดูข่าว ในเรื่องของฝั่งยุโรปและเอามาโจมตีวัคซีนของจีนอ้างว่าไม่มีคุณภาพทั้งที่มีการตรวจสอบแล้วมีคุณภาพที่พอๆกันนะ โดยภาพรวม นะครับซึ่งข่าวเหล่านี้ฮะต้องพิจารณากันให้ดีเอาละประเด็นที่สำคัญทำไมโควิด -19 ติดมากกันระหว่างนี้ นะครับการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากสายพันธุ์ของ สายพันธุ์ของอังกฤษนะครับที่มาติดในฝั่งของอินเดีย เขมรปรากฏว่า ไล่ไปไล่มาหมอยงยืนยันว่าที่มาติดในฝั่งไทยเพราะได้มาจากแรงงานที่ติดมาจากฝั่งเขมรแล้วเข้ามาระบาดอย่างประเทศไทย นะครับการแพร่ระบาดโดยส่วนใหญ่ก็ระบาดในสถานบริการนะครับ ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในส่วนกรุงเทพมหานครบริเวณย่านทองหล่อ นะครับตอนนี้เป็นยังไงยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง900 พัน 900 พันเนี่ยนะฮะไปอย่างต่อเนื่องไอ้900 พันแบบนี้โอกาสจะดาวลงไหมดาวลงผมย้ำนะดาวลงใช้ระยะเวลา14วันไอ้14วันที่ว่าเนี่ยนะครับ ต้องใช้เวลารวมแล้วก็ประมาณ22เมษายนเป็นต้นไปสถานการณ์น่าจะดีขึ้นถ้าไม่มีการแพร่ระบาดในระลอกต่อไปการยกระดับของรัฐบาลไม่ปิดประเทศไม่ล็อกดาวน์ไม่เคอร์ฟิวเนี่ย จะเอาอยู่ไหมเอาอยู่ฮะแต่มันจะใช้เวลาแต่ข้อดีก็คือว่ามันจะเกิดการเยียวยาน้อยลง นะครับเพราะคำสั่งอื่นใดของรัฐที่ประชาชนได้รับผลกระทบจะต้องทำการเยียวยาทั้งทางตรงและทางอ้อม นั่นหมายความว่าจะส่งผลต่อสังคมเศรษฐกิจและการเมืองตามมานะครับระดับก็ระดับล่างกลางสูงจะส่งผลกระทบเป็นโดมิโนเลยตอนนี้พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นเกิดจากศบคนะครับได้กำหนดพื้นที่สีแดงไว้โดยสภาความมั่นคงก็มีการวางข้อกำหนดในพื้นที่สีต่างๆไว้เพื่อให้เห็นชัดขึ้นว่าตอนนี้ติดโควิดมากน้อยขนาดไหน แต่ละพื้นที่ก็มีการเตรียมการในเรื่องของโรงพยาบาลสนามซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนมาแต่แรกว่าต้องทำสิ่งเหล่านี้ไว้ในพื้นที่ต่างๆตอนแรกก็วางในพื้นที่ค่ายทหารเขาต่อมาเขาหยับเป็นพื้นที่หอประชุมหน่วยงานราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด ในการดำเนินการซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทำถูกต้องแล้ว นะครับตอนนี้ยอดโควิด -19 กำลังพุ่งสูงขึ้นแปลกใจไม่ต้องแปลกใจนะครับช่วงนี้นะครับการกลายพันธุ์ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของอังกฤษจะติดไวฮะแต่มีความรุนแรงน้อย นะครับและก็หายไว นะครับจับตามองให้ดีฮะโดยภาพรวมนะเขาแก้ปัญหาได้ถูกต้องแล้วไม่จำเป็นจะต้องล็อกดาวน์ไม่จำเป็นจะต้องเคอร์ฟิวใช้วิธีการยกระดับเป็นจุดๆเพราะเรายึดอยู่บนหลักไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูนะครับจะใช้เวลาหน่อยฮะหลังจากวันที่30เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นเนื้อเห็นหนังถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจ ให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่